ก็หนึ่งในประชาชนคนหนึ่งคือประชาชนอย่างพี่ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายสิ่งที่พี่นั่งฟังอาจารย์พูดมา มันทำให้พี่คิดได้ว่าประเทศนี้ไม่ใช่เป็นประเทศของนักการเมืองในเวลาที่คุณเลือกตั้งขึ้นมาคุณก็ยังหาเสียงโดยคุณออกหาเสียงกันเป็นเดือน2เดือน3เดือนแล้วคุณก็แถลงนโยบายนู้นจะให้อันนู้นจะให้อันนี้แต่ใน นโยบายของคุณไม่ได้บอกพวกเราใช่ไหมคะว่าคุณจะเอาการพนันถูกกฎหมายเข้ามา เขาถามพวกเราสักคำไหมคะว่าการพนันสิ่งกฎหมายผิดกฎหมายที่สิ่งการพนันที่เขาจะเอาเข้ามาเนี่ยประชาชนน่ะอยากได้ไหม เขาก็ไม่ได้บอกพวกเราว่าเราอยากได้ไหมถามเราสักนิดสิแล้วในความคิดพี่อยากจะถามในฐานะที่พี่เป็นประชาชนคนหนึ่งประชาวิจารณ์น่ะมันคืออะไรคือพี่ไม่รู้หลายๆท่านในตรงนี้พี่ก็เชื่อว่าไม่รู้อย่างพวกเราก็ไม่รู้จริงไหมในเมื่อพวกเราหาเช้ากินค่ำวันๆทำมาหากินตาสีตาสาชาวบ้านชาวนาไม่รู้แต่เวลาเลือกตั้งพวกเราต้องไปเลือกถ้าไม่ไปเลือกพวกเราผิดกฎหมายอีกไม่ได้นู่นไม่ได้นี่ไม่ได้นั่นคือสร้างเงื่อนไขให้พวกเราแต่ในเวลาที่คุณจะมาทำแบบนี้คุณออห่อหมกกัน44,000รายชื่อประชาวิจารณ์ให้ประชาชนเข้าไปเลือกตรงไหนคุณบอกไหมคุณได้ออกมาไหมว่า นี่นะตอนนี้เราเปิดตรงนี้อบตอบจ จังหวัดนั้นจังหวัดนี้เปิดใครไปลงคุณบอกสิคุณไม่ได้บอกใช่ไหมพวกเราก็ไม่รู้และคุณมาบอกว่าไม่จำเป็นพี่ฟังว่าคำว่าไม่จำเป็นที่รัฐมนตรีท่านหนึ่งออกมาพูด พี่ถือว่าคำพูดของท่านคำนี้ว่าไม่จำเป็นต้องทำประชามติพี่ถือว่าเป็นคำพูดที่เหยียบประชาชนในเมื่อประเทศนี้มันก็เป็นของประชาชนมันไม่ใช่เป็นของนักการเมืองพอนักการเมืองไปเลือกตั้งได้เป็นรัฐมนตรีนู่นนี่นั่นปุ๊บประเทศเป็นของพวกคุณเลยเหรอคุณอยากจะทำอะไรก็ทำเหรอประชาชนนี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วใช่ไหมมันถึงเป็นอย่างนี้ไงในความคิดพี่อาจจะเป็นเสียงของประชาชนกลุ่มหนึ่งที่มีความคิดว่าเราไม่ต้องการแต่พี่ไม่ได้เป็นเสียงให้กับกลุ่มหนึ่งที่เขาอยากต้องการอยากได้เพราะฉะนั้นในวันนี้ที่พี่พูดพี่จะบอกว่า พี่ไม่ได้ต้องการพี่ไม่ต้องการให้มามอมเมาคนรุ่นลูกพวกเราอ่ะพวกพี่ๆเนี่ยอยู่กันอีกไม่นานหรอกแต่เด็กๆอ่ะเด็กๆที่จะอยู่ที่รอให้สร้างเสร็จแล้วเขาเติบโตขึ้นมาอะไรจะเกิดขึ้นกับพวกเขาในเมื่อทุกวันเนี้ย เขาทำอะไรกันตีหัวพ่อบีบคอแม่ตียายเตะยายเขาไม่ได้ดูข่าวเหรอบ้านรัฐมนตรีของพวกเราเขาไม่มีทีวีเหรอนักข่าวทำไมไม่ทำข่าวไปถึงนั่นพี่ก็อยากจะถามในฐานะพี่ประชาชนพี่ไม่ได้เป็นนักการเมืองพี่ไม่ได้มีตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นวันนี้มาในฐานะตัวแทนประชาชนคนหนึ่งพี่จะพูดว่าประเทศไทยไม่ใช่เป็นของนักการเมืองประเทศไทยเป็นของประชาชนประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย บรรพบุรุษเราเขาก็ยังไม่ได้เอาไม่ใช่เหรอ เขาก็ไม่เอานะแต่ทำไม ตอนนี้เราถึงต้องการเราอยากให้มันมีอยากให้มีเราไม่ได้ว่าก็อย่างที่อาจารย์บอกค่ะแมนแมนค่ะยืดอกเลยใครเอายกมือขึ้นไม่เอาก็ไม่เอามันต้องฟังไม่ใช่คุณจะมานั่งมุมมิบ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 ออกมาปุ้มคุณจะเอาเลยเอ้าแล้วมันอย่างนี้มันได้เหรอมันไม่ได้นี่แหละคุณสร้างความแตกแยกขึ้นมาคุณสร้างความว่าให้ประชาชนมีคำถามว่าทำไมและอย่างนี้คุณจะว่าประชาชนว่าประชาชนอะอะไรก็ไม่เอานู่นก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอาเมื่อไหร่ประเทศพัฒนาอย่างนี้มันไม่ใช่เรียกประเทศพัฒนาสิ่งที่พัฒนามีเยอะแยะที่คุณจะทำให้มันพัฒนาขึ้นมามันมีเยอะแยะคุณทำได้คุณมีอำนาจแต่อันเนี้ยไม่สมควรดิฉันในฐานะประชาชนไม่เห็นด้วยค่ะแล้วเราควรจะมี ประชาเขาเรียกว่าอะไรประชามติ
ประชามติครับ
ให้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงออกมาพูดออกมาบอกว่าเอาไม่เอาแล้วเรามาดูกันถ้าเกิดว่า ผู้ที่ไม่ต้องการคาสิโนไม่ต้องการการพนันน้อยกว่าคนที่ต้องการเราก็จะทำใจยอมรับว่าประเทศเราประเทศไทยต้องการคาสิโนต้องการบ่อนต้องการการพนัน อันนี้เรายอมรับแต่ถ้าเกิดมันเป็นแค่เสียงเสียงหนึ่งแบบน้อยๆเนี่ย พี่ว่ามันไม่โอเคนะ